สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ำคืนวันศุกร์มาแล้วค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักทุกคนนะคะ คิดถึงนางฟ้ากันหรือเปล่าคะ พอดีแบบว่าเปิดไพ่ส่วนตัวหลายคิวนะคะ วันนี้ขอบคุณ FC จากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ คุณดานะคะ แล้วก็มี FC ท่านใหม่เข้ามานะคะ จากกรุงเทพมหานคร แล้วก็ FC อีกท่านหนึ่งนะคะ จากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหวี่ยง FC น่ารักมาดูไพ่ส่วนตัวกับนางฟ้าทุกวันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านกันฟินๆ ฟังกันได้ทุกราศี ฟังกันได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ทั้งแบบว่า พลังงานของคนที่แบบว่ารู้สึกอยู่ในใจคุณ หรือว่าไม่ได้อยู่ในใจคุณแล้ว แล้วก็เพิ่งเดินชนกัน เพิ่งแบบว่ามีการปิ๊งกันใดๆได้หมดเลยนะคะ นึกถึงหน้าเขา นึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา รู้จักกันมาเนิ่นนานแค่ไหนนะ ชาติที่แล้ว ชาตินี้ 3 ชั่วโมงที่แล้ว 3 เดือนที่แล้ว หรือ 3 ปีก็ว่าไปนะคะ ในชื่อ topic คือ ตอนนี้คนที่อยู่ในใจเขามองคุณยังไง เรามาอ่านกันทีละใบตามพลังงานพี่ไพ่ทาโร่นะคะ สับแล้วนะคะ ช่องนี้อ่านไพ่แบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ คุณผู้ฟัง เทียนหอมอะหอมมากเลยอะกลิ่นแบบอบอวลมาก <coughs> มาค่ะ ตอนนี้นะคะ เขามองคุณยังไง นึกถึง รอยยิ้ม แววตา ลีลา ท่าทาง กลิ่น หรือว่าแบบ ความเจ้าเล่ห์ร้ายกาจของเขาค่ะ เรามาดูซิพลังงานใครเอ่ย โอ้ พลังงานของ5ไม้ ใครบางคนนะคะ พลังงานของเลข5 เขาอาจจะมองว่าคุณเนี่ยมีตัวเลือกเยอะ มีคนอยู่หลังบ้านเยอะหรือเปล่า คุณน่ะเสน่ห์เยอะมากๆเลยนะ เขาเหนื่อยจังเลยอะที่จะแบบต้องไฟต้องพยายาม ต้องแย่งชิงนะคะ ต้องแบบประมาณว่าคุณเปรียบเสมือนอะไรดีนะ คุณเปรียบเสมือนดอกไม้ ดอกกุหลาบที่แบบว่าเพิ่งแรกแย้ม แล้วใครเดินผ่านกลิ่นของคุณมันก็แบบว่าโชยเข้าเตะจมูกความสวยเปล่งประกายอิ่มเอิบของคุณเนี่ยกลีบกุหลาบของคุณน่ะมันช่างงดงาม แต่ภายใต้ความงดงามทำไมมันมีหนามซ่อนอยู่ล่ะ เขารู้สึกว่าการจีบคุณเนี่ยมันไม่ได้ง่ายแบบที่เขาคิดเลยนะ ต้องใช้เทคนิคนะคะ ต้องใช้พลังงานนิดนึงเล่นแร่แปรธาตุนิดนึงนะคะ สิ่งที่เขามองคุณตอนนี้คือ ดื้อ สวย เก่ง หล่อ สตรอง หาตัวจับยาก มีความสัมพันธ์ที่มันแบบซับซ้อน แล้วก็เขาจะต้องไฟกับอะไรต่อมีอะไร ใครต่อใครที่มาชื่นชมคุณ คุณกับเขาอาจจะเป็นชาว ธาตุไฟนะคะ ไพ่ไม้เป็นไพ่ของชาวธาตุไฟ พลังงานของ ผู้ชายหมายเลข5นะคะ เขามองว่าคุณเนี่ย เขาอาจจะเกิดวันที่5ก็ได้ งดงาม น่า เขาเรียกว่าน่าพิชิตหัวใจ นั่นแหละค่ะ ก็คือสรุปรวมๆก็คือคุณเลอค่ามากๆเลยในสายตาเขานะ ตอนนี้เขามองแบบนี้นะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิ <coughs> ตอนนี้นะคะ เขามองคุณยังไง โอ้ พลังงานของเลข7นะคะ 7เหรียญ ก็อย่างที่บอกเด๊ะเลย คุณมีตัวเลือก คุณมันสวยเลือกได้หล่อเลือกได้ใช่สิ เขามันก็แค่หนึ่งในตัวเลือกที่เดินเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วคุณก็เหมือนแบบนั่งสวยๆอยู่บนบัลลังก์ ต้นรักที่เขาปลูกไว้กับคุณเนี่ย มันจะได้ผลไหมนะ ถ้าลืมรดน้ำอ่ะ มันจะตายไหมนะ เขามองว่าคุณเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาให้เขาเลย ทำไมคุณถึงได้แบบว่า หรือว่าคุณเนี่ยมีรักซ้อนหรือเปล่า เขาก็ไม่รู้อ่ะนะคะ 5เหรียญ 5ไม้ 5ไม้ 7เหรียญนะคะ เขารู้สึกว่าการทุ่มเทในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหนื่อยจังเลย เริ่มจะถอดใจแล้วนะ บางทีฮอตเกินเบอร์เกินต้านแบบคุณนะมันก็ทำให้เขารู้สึกแบบว่าท้อมากๆนะคะ 7เหรียญ เขาไม่รู้ว่าสิ่งดีๆที่เขาทำให้คุณไปนั้นนะ คุณจะซึมซับ แล้วก็แบบเปิดโอกาสให้เขาแค่คนเดียวหรือเปล่า กลัวว่าเขาจะต้องมีคู่แข่งในความสัมพันธ์ เขาไม่ชอบความรักที่มัน toxic เขาไม่ชอบความรักที่จะต้องเป็นที่สองรองใคร เขาไม่ชอบเป็นตัวเลือกในชีวิตใคร เขาเลือกคุณแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยให้เกียรติแล้วก็ช่วยมองมาที่เขานะคะ ธาตุดินธาตุไฟออกมานะคะ ก็อาจจะเกิดเดือน7 เดือน5นะคะ วันที่5ที่7ได้นะคะ ไปต่อนะคะ ตอนนี้ดูซิเขามองคุณยังไง คนคนนั้นเนี่ย โอ้ อัศวินถือไม้นะคะ พลังงานของธาตุไฟมาอีกแล้ว เขามองว่าคุณมีความสุขสตรองเก่งฉลาดอยู่ได้ด้วยตัวเอง หรือตัวเขาเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบว่าเมื่อก่อนเขาเจ้าชู้ เขาดูแบบสับรางได้ เขาดูแบบว่าใช้เสน่ห์แพรวๆราวตากผ้า แต่เมื่อมาเทียบกับคุณแล้วโอ้โห เขากลายเป็นมดตัวเล็กตัวน้อยไปเลยอะ จากเสือซ่อนลายกลายเป็นเสือสิ้นลายอะ เขามองว่าคุณเนี่ยเกินเบอร์มากๆเลยอะ คล้ายๆว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบธรรมดาซะที่ไหนอะ ทำไมใครๆต่อใครถึงได้แบบว่าอยากจะเข้าหาจีบคุณชวนคุณไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะ หลายครั้งที่คุณโพสต์อะไรในโซเชียลเขามองว่าโอ้โหคุณเนี่ยเหมือนไม่แคร์เขาเลยอะ เหงา โสด เบื่อ นอย แบบคล้ายๆว่าแอบเช็คเรตติ้งอะ เขามองว่าคุณจะบริหารเสน่ห์ไปถึงไหนจะแม่คุณ ฉันเนี่ยรักเธอคิดถึงเธอแคร์เธอ crazy เธออยู่ตรงนี้นะ แล้วทำไมเธอยังทำเสมือนว่าเธอไม่มีใครอยู่ในชีวิตอีกล่ะนะคะธาตุไฟธาตุดินนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ พฤษภกันมังกรออกมานะคะ เลข7เลข5เลข4เลข8เลข1เลข9นะคะ ไปต่อนะคะดูซิพลังงานของคนคนนั้นเนี่ย 11 17 18 19 นะคะ เขามองคุณยังไงเรามาดูซิ14 ด้วยดูสิมีเลข 4 ออกมา คนคนนี้นะคะ 4 ถ้วย เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่เคยขาดแคลนความสุข ไม่เคยขาดแคลนความรักเลย คุณจะเหงาเหมือนเขาไหมอ่ะ เธอคิดเหมือนกันหรือเปล่า เธอเหงาเหมือนกันหรือเปล่า พลังงานคุณกับเขาอาจจะเกิดวันที่ 4 ได้นะคะ เขาอยากบอกว่า 4 ถ้วย ฉันรอเธอ ฉันเบื่อ ฉันไม่อยากรออีกแล้ว ฉันอยากกระโจนเข้าหา take action หาเธอ ฉันมีความสุขที่ฉันได้ไปบ้านเธอ ไปกินข้าวกับเธอ support ดูแล offer เป็นสารถีขับรถ ถือกระเป๋าให้เธอ อยากโอบกอด อยากจับมือ อยากทำให้เธอมีความสุข มีพลังงานตะมุตะมิต่อกัน แต่เธอก็เหมือนแบบไม่ว่าง ไม่ว่าง ปฏิเสธ เขามองว่าคุณเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาให้เขาเลยนะ หรือว่าคุณมีเวลาให้ใคร หรือว่าใครสำคัญกว่าเขาไปแล้ว เขาเลยรู้สึกต้องมานั่งเหงาอยู่คนเดียวแบบนี้นะคะ สี่ถ้วยไพ่เหงา นั่งเหงาเป็นแมวเลยอะแบบรอว่าเมื่อไหร่คุณจะ take action ติดต่อกลับมา รอว่าเมื่อไหร่คุณจะแบบว่า ส่งข้อความมาหา โทรมาหา หรือว่ารับนัดเดทกับเขานะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิ ดูซิ ตอนนี้นะคะ ณ วินาทีนี้เลย เขามองคุณยังไง เก้าไม้ คุณมี passion ที่จะทำอะไร คุณจะเดินทางไปไหน เขามองเห็นอนาคตของคุณ และอยากมีอนาคตกับคุณ เขาจะต้องพยายามมากๆที่จะพิชิตหัวใจคุณ เขาอยากทำทุกสิ่งอย่างที่เคยสัญญากับคุณไว้เลข9นะคะ 9ไม้พลังงานของผู้หญิงผู้ชายหมายเลข9อยากบอกว่า ฉันสู้ ฟันฝ่าอุปสรรค ฟันฝ่าวิบากกรรมทางความสัมพันธ์ กว่าฉันจะได้ หลุดจากเจ้ากรรมนายเวรที่ผ่านมาจนมาเจอเธอเนี้ย เธอไม่ดีใจเลยหรอที่เราได้เจอกันน่ะ ฉันแบบพยายามที่จะปลูกต้นรักทำให้เธอรักฉันหลงฉันแบบเสน่หาฉันน่ะ แต่เหมือนฉันทำไม่สำเร็จเลย เธออย่ามาแบบว่า ใส่พลังงานความร้ายกาจใส่ฉันใช่ไหม เขามองว่าคุณเนี่ยแบบนิ่งๆ เงียบๆ เหมือนแบบกำลังจะแบบว่าทดสอบลองใจเขาให้เขาพร่ำเพ้อคลั่งรักคลั่งไคล้ อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ไหว ถ้าไม่ได้แบบว่า take action หาคุณแล้วคุณก็ทำสำเร็จอะ คุณเป็นตัวแสบ คุณทำสำเร็จแล้วนะคะ เขามองว่าเขาจะไปไหนได้อะ passion ที่มันมีกับคุณน่ะมันเยอะอะ ถ้าหากว่าคุณแบบเงียบนิ่งไม่คุยกับเขา เขายังบอกว่า ฉันรอกันที่เธอตอบกลับมา นัดกันพรุ่งนี้ไปทานข้าวมะรืนนี้ไปไหนไปกินข้าวดูหนังที่ไหน ฉันยังไม่ลืม ฉันยังแบบว่า standby รอเธอเป็นเซเว่นรอเธอได้ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ นี่คือพลังงาน ตอนนี้เขามองว่าเมื่อไหร่คุณจะว่าง เมื่อไหร่คุณจะ say yes เมื่อไหร่คุณจะแบบว่า ให้เขาเข้าใกล้มากกว่าใคร แล้วก็เมื่อไหร่คุณจะหยุดบริหารเสน่ห์สักทีเขาหึงเขาห่วงเขาห่วงแล้วเขาก็เหงานะคะ พลังงานของใครเนี่ยมีคนคลั่งรักคลั่งไคล้หึงหวงห่วง อยากชัดเจน อยากผูกมัด อยากรวบตึง อยากฉุดรั้งคุณไปไว้ที่อ้อมอกอ้อมใจเขาคนเดียวเลยทีเดียวเชียวนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิ ณ ตอนนี้เนี่ยเขามองคุณยังไง โอ้ สี่ไม้ เธอชัดเจน ฉันชัดเจนว่าฉันจะผูกมัดเธอ ต้นรักนะคะ ดอกรักนะคะ หลุมสวัสดหลุมรักที่ฉันขุดไว้เธอเท่านั้นนะที่มีค่าที่จะแบบไปอยู่ตรงนั้นตรงนั้น เขามองว่าคุณเป็นเหมือนบ้าน เป็นความสุข เขาอยากมาหาคุณก็ไม่แปลกนะ สี่ไม้ อยู่กับคุณแล้วมันมีความสุข มันปลอดภัย คุณเนี่ยอยู่กับคุณแล้วเขาไม่กลัวผีเลย คนคนนี้อาจจะเป็นคนขี้กลัว ขี้แบบว่าตกใจอะไรเงี้ย เขาอยากบอกว่าเมื่อมีคุณอยู่ในชีวิตอะ เขารู้สึกปลอดภัยมากๆ แต่มาวันนี้คุณทำตัวเหินห่างหมางเมิน ไม่แยแส ไม่สนใจ ไม่แบบว่าเรียกร้องอะไรอีกแล้วอะ เขาเลยรู้สึกว่า อุ๊ย คุณจะทิ้งเขาเหรอ ไม่ทิ้งนะ ห้ามทิ้งกันนะ นะคะ เขาจะสู้ จะอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นรักทางไกล เป็นคนทางไกล เป็นชาวต่างชาติ ก็อยากบอกว่า ไออยากเดินทางไปหาอยู่ ไอจะซื้อตั๋วเครื่องบินนะคะ เติมน้ำมันรถ ขับรถไกลข้ามประเทศก็จะไป ถ้าเขาอยู่ลาวแล้วจะขับรถมาไทย ไม่แน่นะคะ เสาร์อาทิตย์นี้เขาอาจจะบึ่งมาหาคุณนะคะ ข้ามฝั่งมา อีหล่าอายุนี่มานี่แน่ อะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็พลังงานคือแบบมองคุณเป็นบ้าน บ้านความสุข ความอบอุ่น ความสบายใจ เขามองว่าคุณเป็นความสบายใจ คุยกับคุณแล้วมันเหมือนได้ปลดปล่อยพลังงาน เสียงหัวเราะ รอยยิ้ม passion ใดๆที่คุณแบบพูดคุยกับเขา มันช่างแบบคลิกกัน match กันมากๆ แต่เขาก็เข้าใจอ่ะ เขาคลั่งรักคลั่งไคล้คุณขนาดนี้ แล้วคนอื่นที่แบบแอบมองแอบชอบคุณอยู่ใกล้ๆคุณก็ต้องเป็นเหมือนกันแหละ ฮ่า เขาเลยรู้สึกว่าสาธุให้คุณรักเขาหลงเขาแค่เพียงคนเดียว อย่าไปสนใจเสน่หาใครหรือว่าเปิดใจให้ใครเข้าใกล้เลยนะ เขาไม่ชอบเขาไม่โอเคนะคะ เพราะคุณเนี่ยสี่ไม้อะอยู่ในหัวใจสี่ห้องหัวใจของเขามีแค่คุณแค่คนเดียวนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณ เขามองว่าคุณเป็นแฟนเป็นที่รัก เป็นคนพิเศษ พิเศษใส่ไข่3ฟอง และเขาอยากให้คุณเนี่ยมีเวลาว่างให้เขามากๆนะคะ เวลาโทรหาคุยกันเมื่อก่อนเนี่ยโอ้สามเวลาหลังอาหารคุยกันจนสายไหมคุยกันจนหลับคาโทรศัพท์ เดี๋ยวนี้เหรอสติกเกอร์1ตัวก็หรูแล้วอะ ทักมา morning good night แค่นี้เองอะทำไมอะคุณเมื่อยนิ้วขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่จริงนะ แบบหรือว่าแบบไม่ต้องแบบพิมพ์ก็ได้ให้เขาไปอยู่ใกล้ๆก็ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณก็เสพติดคุณเขาอยากนัวเนียคอเคลียร์แล้วก็อยากให้คุณแบบว่า ซึมซาบความสุขที่เขาจะมีแบบ เขาเรียกว่า passion ที่จะยัดเยียดให้คุณผู้ฟังนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิตอนนี้คนคนนั้นเนี่ยเขามองคุณยังไงจบเลยอะที่รัก ฉันเลิกกับเธอไม่ได้หรอก หัวใจฉันจิตวิญญาณของฉันนะผูกพันไว้กับเธอแล้วเขาอาจจะเกิดวันที่4วันที่2นะคะ24 22นะคะ11 15 19นะคะ14 16 18นะคะเขาอยากบอกว่า อย่าผลักไสไล่ส่งกันออกจากชีวิตเลยนะฉันมองว่าเธอคือคนรักคนพิเศษคนที่ฉันอยากจะมีแบบ เสน่หามนตราให้แค่เพียงคนเดียวคนที่ฉันอยากจะยอมศิโรราบเป็นทาสรักให้เธอความแบบสี่ไม้ Two of Cups อะค่ะมันผูกพันมันเอากันออกจากหัวใจไม่ได้แรงดึงดูดที่มันมีต่อกันมันแบบว่ามันเป็นแบบนี้เป็นแบบรูปหัวใจแบบนี้ เขาอะอยากให้คุณรู้ว่าเขาอะไม่ได้แบบมโนไปเองนะว่าคุณคือคู่เขาอะเขาอะตกผนึกทางความคิดหลายรอบแล้วฟังไพ่หลายช่องก็หลายรอบแล้วออกมาก็ยังเป็นเลขคุณราศีคุณอยู่ดีนะคะก็มีออกมานะคะกุมเมษนะคะกรกฎนะคะ กุมเมษกรกฎสิงห์พฤษภนะคะกันนะคะนี่คือราศีที่ดีลกับคุณอยู่หรือเปล่าเขาอยากบอกว่าฉันเนี่ยไม่เคยที่จะแบบเป็นแบบนี้กับใครหัวร้อนว้าวุ่นหึงหวงใจร้อนเวลาที่แบบเธอแบบเช็คเรตติ้งอ่ะฉันไม่ชอบเลยแต่ฉันจะพูดอะไรได้ก็รู้อยู่แล้วว่าเธอก็สวยอ่ะสมมติว่าคุณแบบเพิ่งทำผมมาเพิ่งอัพอึมเพิ่งทำหน้าทำจมูกมานะคะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ คุณสวยคุณก็อยากโพสต์ลงโซเชียลเขาก็เข้าใจแต่ว่าแบบให้เห็นหัวเขาหน่อยได้ไหมทำเสมือนว่าเขาเป็นใครก็ไม่รู้เป็นมดปลวกในโซเชียลคุณหรออะไรเงี้ยนะคะอย่าแบบ ทำให้เขารู้สึกว่าไร้ตัวตนแบบต้องอยู่อย่างไร ตัวตนเขาไม่อยากอยู่แบบไร้ตัวตนนะคะเขาอยากอยู่ในชีวิตคุณจริงๆเพราะว่าคุณคือ Two of Cups Soulmate ของเขานะคะเขาแบบ very care แล้วก็ crazy แล้วก็อยากบอกคุณว่า จับมือไปด้วยกันมีกันและกันตลอดไปนะอย่าทิ้งกันเลยนะอย่าหายไปเลยนะอย่าเงียบสิมีอะไรก็บอกนะไม่ชอบอะไรชอบอะไรหรืออยากจะให้ไปหาไปดูแล take care นะคะบ้านคุณก็แค่หน้าปากซอยส่ง location มาเลยอยากให้เขาไปอยู่ดูแลที่ไหนนะคะ ดูสิพี่ตุ๊กตาเนี่ยเป็นพยานให้เลยนะว่าเขาอะรักคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะใช้ไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะ พลังงานพี่ไพ่ทาโร่ค่ะ ตอนนี้เขามองคุณยังไง เรามาดูซิว่าคนคนนั้นเนี่ยที่อยู่ในใจคุณเนี่ยหรือเปล่าก็ไม่รู้สินะ แต่คุณอยู่ในใจเขามากๆเลย ตอนนี้เขามองคุณยังไง Four of Cup ดูสิไพ่สองสำรับออกมาเหมือนกันเดะเลยเขาห่วงคุณนะเขาคิดถึงคุณเขาไม่อยากนั่งเหงาเขาเบื่อเขาเหงาเขาเซ็ง ในวันที่ไม่มีคุณมันช่างน่าเบื่อแสนเบื่อ เวลาที่คุณไม่อ่านไลน์ไม่อ่านข้อความหรือว่าไม่อ่านจดหมายรักที่เขาส่งให้มันช่างแบบว่าหว่าเว้เหมือนโดนทิ้งเลยทีเดียวเชียวนะคะ เขามองว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดในจักรวาล เพราะฉะนั้นอย่าหายไปอย่าทิ้งเขาเลยนะสี่ถ้วยเลขสี่ออกมานะ ไปต่อนะคะ ตอนนี้นะเขามองคุณยังไง เรามาดูซิดูซิ โอ้พลังงานของ Three of Cups เธอคือความสุข ฉันอยากมั่นหมาย อยากแบบว่าเป็นคนพิเศษของเธอ อยากพาคุณไปหวัดดีคุณพ่อคุณแม่ หรืออาจจะเคยเจอครอบครัวกันและกันแล้ว อยากแบบว่าขอนิ้วนางข้างซ้ายนะคะ มาสวมแหวนจับตัวตีตาจองคุณไว้ เขาอยากผูกมัดคุณมากๆ อยาก skinship อยากอยู่ใกล้ๆนะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นชาวต่างชาติคนทางไกลต้องแบบใช้เวลานัดกันแบบโอ้3 เดือนถึงจะได้บินมาสิ้นปีคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่ใดๆก็แล้วแต่เขาอยากบอกว่าเธอรู้ไหม เป้าหมายของฉันเนี่ยคือการได้เดินทางมาหาเธอมาเจอเธอ ตอนนี้ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่สำคัญน่ะ ไม่จริงเลย เธอสำคัญมากๆนะคะ สี่ถ้วยสามถ้วย เขารักคุณเขาห่วงคุณแล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่สำคัญตรงปกตรงสเปคโดนใจ เขาอยากบอกว่าทำใจไม่ได้หรอกกับไอ้พวกคนที่มาวุ่นวายมาจีบมากระซิกระแซะคุณน่ะ แต่ก็จะทำยังไงได้ก็คุณมันสวยอะนะคะ นี่เขาก็ชมอะเขาชมคุณบ่อยๆเลยช่วงเนี้ย คุณสวยขึ้นแน่ๆเลย คุณเพิ่งตัดผมหรือเปล่าทำสีผมใหม่หรือเปล่านะ เขาเลยแบบว่ารู้สึกว่าอุ๊ยคุณเปรี้ยวขึ้น คุณหวานขึ้นนะคะ คุณเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์แล้วก็มีสไตล์หลายแบบ อาจจะเป็นคนแบบสองบุคลิกแบบเวลาที่อยู่บ้านก็สบายๆ ชิลๆหวานๆ น่ารัก เวลาออกจากบ้านไปทำงานก็สวยแซ่บเลยทีเดียวเชียว คุณเนี่ยขายโปรไฟล์คุณได้เก่งมาก เขามองคุณเช่นนั้นนะคะ เขาเลยรู้สึกว่าใครต่อใครก็อยากจะ take action อยู่กับคุณเนี่ย เขาแบบเซ็งแล้วก็เบื่อมากๆเลยสี่ถ้วยเป็นอะไรที่แบบฮ่ารอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอ รอเธอ เธอก็ไม่มา ฉันเลยต้องไปหาเธอเองนะคะ คนคนนี้อาจจะเกิดเดือน 3 เดือน 4 หรือวันที่ 23 ได้นะคะ วันเสาร์ วันอังคาร วันศุกร์ วันพุธ วันอาทิตย์นะคะ ไปต่อนะคะ ดูซินะตอนนี้เลยเนี่ย เวลานี้เลยนะ เขามองคุณยังไงนะ โอ้พลังงานของอัศวินถือถ้วย น้ำมีนกรกฎพิจิกไพ่ธาตุน้ำ371เขาอยากเริ่มต้นสิ่งดีๆ เขาอยากมอบความหล่อละมุนสวยละมุนให้คุณแบบได้เชยชมแค่คนเดียว เขาอยากบอกว่าเธออย่าคิดว่าไม่มีคนอื่นสนใจเรานะ แต่เราไม่เปิดใจให้ใครเลย เราเปิดใจให้เธอแค่คนเดียวนะ FC นางฟ้า ไพ่ถ้วยออกมาเยอะมากดูสิคุณผู้ฟัง 3 ถ้วย 4 ถ้วย อัศวินถือถ้วยเขาอยากบอกว่าถ้วยนี้หัวใจดวงนี้ฉันไม่มีแบบเหตุผลเลยที่จะให้ใครให้แค่เธอคนเดียว ฉันไม่มีเหตุผล ใดให้เธอ รักมันมีเหตุผลในตัวของมัน เขาอยากบอกว่าไม่ต้องถามเหตุผลเลยว่าทำไมเขาถึงรักคุณแคร์คุณบ้าบอกับคุณแบบหึงหวงคุณขนาดนี้ เพราะว่าความรักล้วนๆเลยค่ะ เขาใช้หัวใจรักคุณน่ะ เพราะเมื่อสมองหัวใจร่างกายจิตวิญญาณมันมารวมกันปึ้ง ทุกสิ่งอย่างมันเปรียบเสมือนลูกศรที่คิวปิดนะคะ ยิงลูกศรเป็นความรักที่แบบกระแทกเข้าหาคุณหาเขาอะค่ะ เขาอยากให้คุณรู้ว่าคุณคนเดียว คุณคือคนคนเดียวเท่านั้นที่จะได้ใจดวงนี้ เขาไม่มีเหตุผลที่จะบอกอะไรคุณแล้วนะคะ ไพ่บอกให้หมดแล้วนะคะ คนคนนี้โรแมนติก so sweet ตัวติดกัน เสพติดคุณชอบ skinship ชอบเรือนร่าง ชอบจับผม ชอบดมคุณ ดมเก่งมากนะคะ คือแบบกลิ่นหอมๆของคุณนะเขาจะจดจำได้หมดเลยนะ ดูสิก็ยังเป็นไพ่ถ้วยอีกอะ มีนกรกฎพิจิก 371 นะคะ พลังงานของคนคนนี้นะคะ อาจจะเกิดปีไก่ ปีงู ปีหนู ปีหมา ปีวัวนะคะ ปีกระต่าย ปีลิงนะคะ ปีหมูได้ เขาอยากบอกว่า เชื่อเถอะ ความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะ จักรวาลจัดสรรมาดีแล้ว ทุกสิ่งมันไม่มีเรื่องบังเอิญ การที่เราได้มาเจอกันมารักกันมามี passion ต่อกันเขาอยากจะบอกว่าตั้งแต่วันแรกที่เขาได้เจอคุณน่ะ มันเหมือนการสั่นสะเทือนทางแบบ ความรู้สึกของเขาแบบ อุ๊ย เขาเจอแล้วว่าที่พ่อของลูกแม่ของลูกอะ ว่าที่คนที่จะจับมือร่วมเรียงเคียงถนนไปด้วยกันจนแก่จนเฒ่าอะ เขาจริงจังนะ เขาอยากทลายกำแพงของคุณ ถ้าคุณคิดว่า อุ๊ย บางคนคุณอาจจะโสดยังไม่ให้สถานะเขานะคะ เขามองว่า เขาจะทลายกำแพงโสด ทลายความแบบว่าปิดกั้นของคุณให้คุณรู้ว่าเขาจริงใจ เขาแบบว่าซื่อสัตย์นะคะ เขาไม่ได้มาหลอก เขาไม่ใช่สแกมเมอร์ 18 มงกุฎ เขาไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ เขาเป็นคนดีค่ะ เขารักคุณจริงๆนะคะ จะบีบก็ตาย จะคายก็รอด คุณสามารถสืบเรื่องราวของเขาได้หมดเลย เขาเป็นคนเปิดเผยนะ โทรศัพท์เขามีเพื่อนกี่คน ดูสิ Facebook IG TikTok เขาเนี่ยมีเพื่อนกี่คนคุณเอาไปดูได้เลย password เลยด้วยไหมอะนะคะ เขารู้สึกว่าโอ้โหก็ความรักมันล้นมันจุกอกมันเชื่อใจมันอยากบอกทุกอย่าง คุณไม่ต้องห่วงเลยว่าเขาจะมีเรื่องบางเรื่องที่แบบปิดบังซ่อนเร้นแล้วทำให้คุณแบบหัวจะปวดไม่มีค่ะ มีแต่คุณนั่นแหละนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ย เหมือนมีความลับกับเขาบอกเขาไม่หมดแต่ไม่เป็นไรหรอกเขาเข้าใจว่าคุณอะสวยเลือกได้ คุณมีสิทธิ์จะเลือก เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ช่วยเลือกเขาเลยละกันนะคะ นี่คือตอนนี้เขามองคุณว่าคุณนะเป็นคนสวยเลือกได้หล่อเลือกได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการคืออยากให้คุณเลือกเขานะคะ แล้วคุณจะเลือกเขาไหมเดี๋ยวเรามาดูกันซินะคะ ขอพลังงานพี่ไพ่มูวี่ทาโร่นะคะ ตอนนี้เขามองคุณยังไงคะ ผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้น สตรีบุรุษนั้นที่อยู่ในใจคุณ Nine of Coins 9เหรียญ พลังงานของผู้หญิงผู้ชายหมายเลข9นะคะ 9เหรียญไพ่เหรียญเป็นไพ่ของราศีกัน เป็นไพ่ของชาวธาตุดิน คนรวย เขามองว่าเขารวย เขามีตังค์มีทุกสิ่งอย่าง เขาอยากเปย์คุณ เขาอยากทำให้คุณมีความสุขนะคะ คุณจะได้ไม่ต้องไปแบบว่าไขว่คว้าหาคนอื่นที่ร่ำรวยกว่าเขานะคะ เขาอาจจะไม่ได้แบบรวยเงินตราเงินสด แต่เขาอาจจะมีทรัพย์สินทรัพย์สลิงคาร มีความสุขให้คุณมากมายรายล้นนะคะ เขาอยากให้คุณรู้ว่าถ้าเลือกเขาเธอจะไม่ผิดหวัง เชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใครนะคะ เขาจะมีแค่คุณคนเดียวจะขยันสู้ จะทำทุกสิ่งอย่างให้คุณประทับใจ เขาอาจจะเคยพูดกับคุณวางแผนอนาคต passion ที่แบบถ้าคุณตกลงเป็นแฟนเขาตกลงปรงใจเป็นคู่มั่นคู่หมายกันนะ เราจะแบบไปซื้อไร่นาปลูกผักเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย หรือว่าแบบทำนู่นนี่นั่นด้วยกันทำธุรกิจเปิดร้านกาแฟคาเฟ่คุณอยากทำอะไรร้านเสริมสวย ร้านอาหารเขาจะออกเงินให้เขาจะทำให้เขาอยากทำอนาคต อยากเป็นหุ้นส่วนทางหัวใจ หุ้นส่วนทางร่างกาย หุ้นส่วนทางธุรกิจกับคุณ คนคนนี้ที่สุดมากๆเลยนะคะ 13 14 17 11 นะคะ 19 15 นะคะ 23 22 27 26 นะคะ 4 6 8 12 นะคะ อยากบอกว่าเธอคือที่สุดจ้ะ ไม่มีใครสุดแล้วเท่าเธอ ที่สุดของแจ้ก็คือคุณผู้ฟังของนางฟ้าที่มัดใจมัดกาย มัดจิตวิญญาณเขาอยู่หมัดเลย เขาอะมองว่าคุณสวยที่สุด น่ารักที่สุด ตรงสเปคที่สุด แล้วก็ทุกสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นเวลาที่เขากับคุณต้องพรากจากกันต้องแยกจากกันงอนกันนั้นน่ะ เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาอะมีแต่ passion เรื่องงานนะ มีแต่อนาคตที่วางแผนไว้กับคุณนะ อย่ามองเขาในแง่ร้ายนะคะ ให้มองตามพลังงานไพ่นะ เขาจริงใจปลอดภัยที่จะรักนะคะ คนคนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณน่ะจะตัดสินเขาว่าเขาแบบอาจจะดีไม่พอหยิ่งมีอีโก้ แล้วก็แบบไม่ค่อยมีเวลาใดๆก็แล้วแต่ แต่อยากบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นน่ะ เวลาที่เหลือเนี่ยให้คุณแค่คนเดียวนะคะ โรแมนติกมาก ๆ เลย คนคนนี้คลั่งไซคลั่งไคล้ crazy ไม่ใช่คลั่งไซ <laughs> อาจจะคลั่งไซก็เป็นไปได้นะไซโอ้นะคะคลั่งไคล้ crazy คลั่งรัก ว้าวุ่นเว่นเวอร์เพ้อเจ้อพร่ำเพ้อกับเธอ กับคุณแค่คนเดียว แค่นั้นล่ะค่ะนะคะ happy ฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายค่ะ